ก็อิ่มหนำสำราญอยู่ดีมีสุขนะครับทุกคน ไปเริ่มกันที่ bet สิบห้าบาทกันเลยทุกคน กับทุนสองร้อยของเรา กินหมูกระทะมาแล้วก็อารมณ์ดีนิดๆทุกคน ไม่มีอะไรมาก ฮ่าฮ่าฮ่า โหยสวยไปตั้งแต่ดอกแรกทุกคน
วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว Boon Black ทั้งหลายนะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่องของ Boon Black เช่นเคย วันนี้ก็อยู่กันในทุนสองร้อยบาทนะครับทุกคน เราก็ได้กินหมูกระทะกันมาแล้วก็อิ่มหนำสำราญอยู่ดีมีสุขนะครับทุกคน ไปเริ่มกันที่ bet สิบห้าบาทกันเลยทุกคน กับทุนสองร้อยของเรา กินหมูกระทะมาแล้วก็อารมณ์ดีนิดๆทุกคน ไม่มีอะไรมาก ฮ่าฮ่าฮ่า โหยสวยไปตั้งแต่ดอกแรกทุกคน สวยเลยทุกคน เป็นไงเล่า ทุนสองร้อยบาทได้เสียก็เดี๋ยวก็รู้ทุกคน ง่ายๆ แฟร์ๆแล้วทุกคนผมอะลุย เป็นไง เป็นไง ไปดูกันเลย โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน อื้อหือ ได้อยู่ทุกคน แจกันดอกนี้ กดต่อกันไปเลย เหมือนเน็ตผมมันจะช้าๆนะทุกคน หมุนนานผิดปกติทุกคน มันหมุนกินเปล่าวะทุกคน <laughs> โอ้โห หมุนกินจริงๆว่ะทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ยทุกคน เกลือจังอะโอ้โห ทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน เกลือจังวะ ฮัลโหล เกลือเฉยอะอ้าว ค้าง เฮ้ย ได้อยู่ทุกคน ดอกนี้ได้อยู่ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ ไปลุยกันต่อทุกคน อ้าว ค้าง ลุยกันต่อทุกคน อุ้ยตีลังกาทุกคน โทษทีตีลังกา โอ้โห ไม่มีอะไรเลยทุกคน มันก็จะเกลือๆหน่อยอะ โอ้โห ทุกคน เกลือ เกลือจังอะครับทุกคน ไปลุยกันต่อเลย โบนัสเข้าแม่งเลย โอ้โห เกลือ ทุกคน แบตก็จะหมด เกลือก็เกลือ กินหมูกระทะเสร็จกินเกลือต่อเลยทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย เกลือจังแล้ว เกลือจัง เกลือจัง สวยสวยไปหนึ่งดอก โอ้โอ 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 เกลือที่สุด อะไรจะขนาดนี้ทุกคน โอ้โห ทุกคน ไม่เข้าเลยอ่ะ ไม่เข้าเลยอ่ะทุกคน จะหมดแล้วนะทุกคน โอ้โห จะหมดแล้วนะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้โห ทุกคน ปั่นหายรัวๆ ปั่นหาย ปั่นหายทุกคน โอ้โห ทุกคน หมดแล้ว หมดแล้วครับทุกคน หมดจริงๆ โอ้ เหลือห้าบาทก็ยังดี อ้าว ค้างอีก ค้าง มาไหมเนี่ย มาไหม อ้าว ค้างเฉย ยังไงผมก็ฝากช่อง Boon Black กันด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับทุกคน มันค้างแล้วอะสงสัยเล่นไม่ได้แล้ว เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่โรม่าก็ไม่รู้ โดนแดกอย่างเดียวเลยทุกคน ขอบคุณครับ